อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับ มาพบกับผมและช่องกุรุดิต King Surname อีกครั้ง วันนี้ผมพาทุกท่านมาวัดอีกครับ เป็นวัดดัง ที่ปากน้ำสมุทรปราการครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักวัดดังแห่งนี้กัน วัดพิชัยสงคราม หรือมีชื่อเดิมที่เรียกว่าวัดนอก หรือวัดโพ ตั้งอยู่ที่ถนนประโคนชัย ตำบลปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีพระเจดีย์องค์ใหญ่ทรงระฆังที่ประดับด้วยเครื่องถ้วยชามกระเบื้อง เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมายาวนานถึง3 กรุง เมื่อก่อสร้าง แล้วเสร็จในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อพระยาพิชัยสงคราม นำกำลังพลมาสร้างป้อมปราการ4 ป้อม ภายในเขตวัดได้แก่ ป้อมประโคนชัย ป้อมกายสิทธิ์ ป้อมนารายณ์ปราบศึก และป้อมปราการ โดยเมื่อรัชกาลที่2เสด็จพระราชดำเนินทอดผ้าพระกฐินที่วัดแห่งนี้ ทรงเฉลิมพระนามวัดนอกเสียใหม่ว่า วัดพิชัยสงคราม แม้ป้อมปราการอันเป็นหลักฐานการสู้รบในการก่อน ได้ถูกรื้อถอนไปจนหมดสิ้นแล้ว คงเหลือแต่ชื่อที่นำมาตั้งเป็นชื่อถนนสายต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง นอกจากนี้ ชัยภูมิที่ตั้งของวัดนอกยังเหมาะสมยิ่ง เมื่อด้านหน้าวัดคือตลาดและฝั่งตรงข้ามคือพระสมุทรเจดีย์ จึงเดินทางไปชมสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาอันงดงามได้สะดวกยิ่ง ทั้งพระเจดีย์ทรงเครื่อง ก่อสร้างเป็นรูปทรงระฆังประดับด้วยชามเบญจรงค์ มีสร้อยสังวาลคล้องเป็นลายปูนปั้น และบัว กลุ่มปูนปั้น ประดับรอบเจดีย์3 ชั้น ส่วนพระอุโบสถหลังเก่าเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ยังคงหลงเหลือเขาความสง่างาม จึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ขณะที่พระอุโบสถหลังใหม่ทรงปราสาทจตุรมุข ก็งดงามอ่อนช้อย สะท้อนศิลปะและสถาปัตยกรรมแห่งยุครัตนโกสินทร์ได้ดีเยี่ยม ทางวัดเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สามารถมาเที่ยวชมและทำบุญไหว้พระกันได้นะครับ การเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ มาโดยรถยนต์ส่วนตัวก็เข้ามาที่จังหวัดสมุทรปราการเข้ามาที่ตัวเมือง หากเดินทางมาโดยรถไฟฟ้า BTS ก็มาลงที่สถานีปากน้ำนะครับ วัดก็จะอยู่ไม่ไกลจากสถานีเลย เราทราบประวัติ ของวัดกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาเดินรับชมบริเวณวัดกันดีกว่าครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้มาทำบุญไหว้พระถวายสังฆทาน ก็ขออนุโมทนาบุญ ให้กับทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าผมก็จะนำทุกท่านไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆอีกนี้ ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.